ชูวิทย์ฉุน แฉทุนจีนสีเทา ห้ามาเฟีย ฮุบผลประโยชน์ชาติ ถึงกับเบรกแตก ซัดสันธนะเด็กเมื่อวานซืน
นายสันธนะเป็นตำรวจเด็กๆ ไปถูกยิงอยู่ที่แถวถนนนครสวรรค์เพราะใคร ใครไปยิงกระบาลเอา แถวแถวเตาปูน
ชูวิทย์แฉต่อ ทุนจีนสีเทา ห้า มาเฟียฮุบผลประโยชน์ชาติ เปรียบเสมือนเพลี้ยซัดกับสันธนะเคยเป็นตำรวจเด็กเมื่อวานซืน มาตีซี้เผยมีหมายจับรายใหญ่ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์นี้เอี่ยวเรื่องการเมือง เวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ แปด พฤศจิกายน ที่โรงแรมเดวิดโฮเทลโคเนอร์วิง นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชื่อดังแถลงในกรณีกลุ่มธุรกิจสีเทาของชาวจีน บอกว่าวันนี้มีประเด็นที่ไร้สาระและมีสาระ โดยเริ่มจากประเด็นไร้สาระก่อน ก็คือกรณีนายสันสนะประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาล บอกว่ารู้จักกับห้าเสือมาเฟียที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาดีนั้น นายสันธนะสูญเสียผลประโยชน์ทำให้ต้องออกมาตีโพยตีพายกล่าวหาว่าตนทำธุรกิจผิดกฎหมาย โดยอ้างจากคลิปวิดีโอของผู้มาใช้บริการในสถานบันเทิงที่โรงแรมตน แต่เมื่อตำรวจมาตรวจสอบก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย หากตนทำอะไรผิดจริง ก็จะมีเจ้าหน้าที่รัฐมาจัดการ แต่ไม่ใช่นายสันธนะ ส่วนประวัติของนายสันธนะต้องโทรศัพท์ถามจากตำรวจด้วยกันเองก็จะรู้จักดี ซึ่งขณะตนเริ่มทำธุรกิจอาบอบนวดแรกๆ นายสันธนะยังเป็นตำรวจเด็กเมื่อวานซืน เข้ามาตีสนิทก่อนจะถูกยิงที่จังหวัดนครสวรรค์แต่รอดมาได้ นายชูวิทย์กล่าวอีกว่า ส่วนเรื่องมีสาระก็คือประเด็นกลุ่มชาวจีนที่ทำธุรกิจสีเทา ห้า กลุ่ม ซึ่งนายสันธนะอ้างว่ารู้จักดี กระจายการลงทุนอยู่ในประเทศ เช่นเวียดนาม กัมพูชา ลาว และไทย เพื่อฟอกเงินเนื่องจากรัฐบาลจีนปราบปรามพวกทุจริตอย่างหนักโดยในเวียดนามและกัมพูชา เช่นสีหนุวิล ต่างก็มีราคาที่ดินสูงขึ้นมหาศาล เฉพาะบ่อนการพนันออนไลน์ เดือนเดียวได้กำไร สองพัน ล้านบาท อีกกลุ่มเป็นชาวจีนใส่สูทปล้น เป็นกลุ่มบริษัทและโรงงานจีนในไทย โดยตนเรียกว่ากลุ่มบริษัทศูนย์เหรียญ เหมือนทัวร์ศูนย์เหรียญ และผับศูนย์เหรียญที่ตำรวจเพิ่งปราบไป กลุ่มนี้ก็เหมือนเพลี้ยที่เข้าไปสูบทรัพยากรจนแห้งเมื่อไร้ประโยชน์ก็จะบินไปที่อื่น ซึ่งบริษัทเหล่านี้มีสองกลุ่ม คือบริษัทไทย กฎหมายกำหนดให้มีสัดส่วน คนไทยถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และบริษัทต่างชาติให้ถือหุ้นในสัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพรบการจัดซื้อจัดจ้าง ประกอบกับพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวระบุว่าบริษัทต่างด้าวห้ามประกอบธุรกิจที่คนไทยยังไม่มีความสามารถพร้อมจะแข่งขัน อย่างเช่นการสีข้าว การทำประมง การผลิตปูนขาว สถาปัตยกรรม การทำกิจการทางวิศวกรรมเป็นต้น แต่มีบริษัทอักษรย่อตัว H Group ประเทศไทย จดทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทุนเริ่มต้น ยี่สิบ ล้านบาท และยังมีผู้ถือหุ้นชาวไทย แต่ปัจจุบันกลับเป็นชาวต่างชาติถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ และจดทะเบียนกว่า แปดสิบ ล้านบาท ซึ่งปีนี้บริษัทนี้เพิ่งประมูลงานติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าของรัฐ ด้วยงบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท และจะสั่งซื้อสินค้ามาจากจีนโดยตรง ซึ่งเรื่องนี้รัฐจะไม่รับรู้ไม่ได้ ตนคาดว่าในอีก สองถึงสาม สัปดาห์นี้อาจจะมีหมายจับรายใหญ่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง
ลองโทรหาตำรวจด้วยกัน อย่ามาฟังผมครับ ประวัตินายสันธนะนี่ อย่ามาฟังผม ต้องฟังจากใครครับ ต้องฟังจากตำรวจด้วยกันครับ ไล่ประวัตินายสันธนะได้เป็นฉากๆแต่วันนี้เนี่ยในฐานะผมเป็นองคุลิมานผมไม่มีสิทธิ์ไปกล่าวหาคุณสันธนะ เพราะสันธนะก็สีเทาเหมือนกัน จะไปพูดถึงร้อยล้านแต่วันนั้นมาเอะอะโวยวายทำเป็นเสียงเข้มเหมือนกับโอ้ยอ้วนอยู่ในวงการมาเฟียรู้จักผมพูดจริงๆนะผมทำอาบอบนวดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นายสันธนะผมไม่ได้รู้จัก ชอบนามาตีซีผมเอ้ยเดวิดอย่างนั้นไม่มีใครเรียกผมเดวิดครับณวันนั้นไม่มีใครรู้จักผมด้วยซ้ำ เพราะผม low profile มันถึง high profit ไงณวันนี้ผม high profile ผมก็เลย low profit นายสันธนะเป็นตำรวจเด็กๆ ไปถูกยิงอยู่ที่แถวถนนนครสวรรค์เพราะใคร ไม่ใช่สนครสวรรค์นะสนครสวรรค์กรุงเทพนะครับ ใครไปยิงกระบาลเอา แถวแถวเตาปูน ไปถามดูได้นี่ฮะ แต่ อย่างที่บอกแล้วครับ ตอนนั้นเนี่ย ผมใหญ่ นายสันธนะมัน ยังเป็นตำรวจเด็กวานซืนอยู่มาวันนี้ก็พยายามเรียกราคา ออกรายการ พูดนู่นพูดนี่โอ้โหนั่นนี่นั่นนี่ผมพูดจริงๆครับ คุณมีหลักฐานคุณจับคุณก็ไม่ใช่ตำรวจคุณก็ต้องไปแจ้งความ สอนอเข้ามาตรวจ พิสูจน์หลักฐานมาตรวจ ถ้าผมผิดก็จับผมสิครับ แต่ที่ผมพูดเนี่ย ไอ้เรื่องไร้สาระเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ย ติดคุกหมด โกลัก กำพล คนนู้น คนนี้ เพราะสิ่งที่ผมพูดมีหลักฐานดังนั้นผมจะสอนให้น้องสันธนะฟังว่าหากจะเป็นนักแฉ การพูดมีประโยชน์กับสังคมและให้สังคมให้สื่อไปพิจารณาเอาเองว่าสิ่งที่ผมพูดมีสาระไหม